โอ้โห กะละมังใบนี้ อุดมไปด้วยต้นข้าวพรรษาเพียบเลย ปลูกกันง่ายๆฮะปลูกในกะละมังแตกนี่แหละ บรรยากาศเข้าได้เลยความชื้น สวยงามจริงๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็มาสุขใจอยู่ในสวนกับ นะต้นไม้สวยๆของน้าเล็กนะที่ชื่อว่าดอกเข้าพรรษาหรือว่าหงเหินนะวันนี้ดอกเข้าบานสะพรั่งกันแบบ โอ้โหแบบ แทบทุกต้นแทบทุก ยอดที่โผล่มาเนี่ย ต้นสมบูรณ์นี่ออกดอกกันหมดเลย ต้นเล็กๆก็กำลังรออยู่นะ เนี่ยวันนี้จะเล่าให้ฟังว่า ปลูกยังไงให้มันดอกสวยอย่างนี้และบานทนอย่างเงี้ย นะ ก็ค่อยๆฟังไปน้าเล็กก็โม้ไปเรื่อยนะ ใครที่ชอบฟังการพูดของน้าเล็กนะ แบบสไตล์บ้านๆเรานะ ก็ ติดตามมาอย่าข้าม จะได้ไม่พลาด ผลงานดีๆนะเพื่อจะได้ไปปลูกกันบ้าง ไปดูกันครับ ครับผมสุขใจอยู่ในสวนเช้านี้เช้าวันจันทร์นะ ก่อนที่จะไปทำงานน้าเล็กก็พามาชม ไม้ประดับของน้าเล็กนะที่ปลูกไว้นะก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะ ชื่อว่า ดอกเข้าพรรษาหรือว่าหงเหินนะ คือ ก็ถ่ายให้ดูหลายคลิปแล้วแหละแต่คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าน้าเล็กปลูกยังไงปลูกอยู่ใน กะละมังเนี่ยกะละมังแตกเราธรรมดาเนี่ย ที่เราเลิกใช้กันแล้วเนี่ยเอามา ใช้ประโยชน์ในการปลูก แล้วก็ใส่ดินปลูกกัน แบบ ธรรมดาธรรมชาติเลย แล้วก็เลียนแบบธรรมชาติให้เยอะที่สุดคือความชุ่มชื้นของกะละมังเนี่ย มีดินมีใบไม้นะ เยอะแยะเลยใบไม้ ที่มันร่วงลงมาก็ปล่อยมันนะ และที่สำคัญก็คือ ต้นข้าวพรรษานะต้นเล็กๆนะที่มันเมล็ดมันร่วงลงมันก็จะ งอกอยู่ในนี้ เต็มไปหมดนะน้าเล็กไม่ได้เอาออกเลย ยังไม่ได้เก็บ ไป เพาะไปปลูกไปขยายเลยนะ ปล่อยให้มันเกิดอยู่ในนี้แหละ รอให้มันโตไปมันอาจจะไม่สมบูรณ์แต่ว่า เป็นต้นพันธุ์ในอนาคตนะ เมื่อเราแยกออก ปลูกใหม่มันก็จะได้ ต้นใหญ่ๆสวยๆ เหมือนต้นแม่มันนะ นี่ฮะ ดอกเขาจะบานทนนานมาก เนี่ยดอกนี้ ดอกแรกนะใครตามดูดอกแรกดอกเนี้ย บานเป็นเดือนแล้วนะยังอยู่ ส่วนอันอื่นก็ทยอยมาแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยทุกช่อทุก เนี่ย ลำต้นเหมือนข่าฮะนะ ใครดูไม่ออกก็มันเหมือนคล้ายๆข่านี่แหละ เนี่ย นะเล็กปลูกไว้ริมคลองนะก็ไม่ได้รดน้ำอะไรหรอก ปล่อยให้อยู่ธรรมชาติเลยช่วงหน้าแล้งเนี่ย ต้นหายหมดเลยเหลือแต่กะละมังน้าเล็กคิดว่าคงไม่รอดนะ ก็แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย พอฝนมาเท่านั้นแหละ งอกต้นข่าสวยๆเลยนะ นะงอกขึ้นมาให้เห็น สวยงามแล้วก็มาออกดอกกัน แล้วออกดอกทนนานโอ้โหถือว่าเป็นไม้ที่น่าเลี้ยงมากๆเลย ปลูกประดับในกระถางที่มีความชื้นดีๆนะ โอ้โห ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาเลย เนี่ยให้ดูว่า ปลูกแบบ ความชื้นแบบให้อยู่ในกระถางในอ่างกะละมังเนี่ย น้าเล็กใช้แบบเลียนแบบธรรมชาติเยอะที่สุดนะ งั้นใครที่จะปลูกก็ลองดูฮะ เพราะถ้าเราปล่อยให้กะละมังแห้งนะ โดยที่เรา เอาไปไว้ในที่มันไม่ชื้นอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้กะละมังนี้แห้ง แล้วก็ รากของพวกเขาเนี่ยก็จะไม่เจริญเติบโต นะอาจจะลำต้นไม่สวยอย่างเงี้ยของน้าเล็กนี่ถือว่า ปล่อยให้เป็นแบบธรรมชาติเลย น้ำอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวฮะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ดินมันแห้งมันฝนไม่ตกนานๆนะเล็กก็จะมาลดบ้าง นะ ไม่ใช่ทุกวันนะ นี่แหละวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังถึงว่าเออปลูกยังไงให้มันสวยให้มันงามและให้มัน ออกดอกงามอย่างเงี้ย แถมเป็นไม้ที่ดอกทนด้วยนะอยู่กับธรรมชาติได้ดี หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะหาไม้ชนิดนี้มาปลูกกัน นี่แหละครับ หงเหินหรือว่าดอกเข้าพรรษา ก็เป็นไม้ล้มลุกที่ มีอายุแค่ช่วงระยะหนึ่งแค่นั้นเองนะ เพราะเดี๋ยวเขาแก่นะเขาก็จะ ลำต้นเขาก็จะหายไปแล้วมีเง่าอยู่ใต้ดินแค่นั้นเองนะ เมล็ดของเขานี่นี่นี่เมล็ดของเขาอยู่ตรงนี้ นี่ขาวๆอยู่เนี่ย พอเมล็ดเขาแก่เขาก็จะร่วงลงกับพื้นดินแล้วก็ รองอกในฝนต่อไป อ่ะครับผมสำหรับวันนี้ สุขใจในสวนก็มาแบ่งปันกันนะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่รักต้นไม้ชอบต้นไม้เหมือนน้าเล็ก ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ